ใช้น้ำเป็นน้ำอุ่นนะคะ น้ำอุ่นกับเกลือละลายนะคะ เกลือใส่ไป
สวัสดีค่ะ มาม๊าก้อยแม่น้องเกงกิค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาแชร์สูตรปลาร้าทำเองค่ะ เป็นสูตรของชาวอีสาน เรียกว่าปลาร้าหอมหรือปลาแดกหอม กลิ่นหอมไม่คาว สีสวยน่ารับประทาน เก็บได้นานเป็นปีๆเลยค่ะ ปลาร้าของชาวอีสานจะมีอยู่หลายแบบ แบ่งตามภูมิภาคและวัตถุดิบในท้องถิ่นนะคะ แต่จะมีอยู่ประมาณ 3 แบบที่เป็นที่นิยมค่ะ ก็คือ 1. ปลาร้าหอมหรือปลาแดกหอม 2. ปลาร้านัวหรือปลาแดกนัว ปลาแดกตวง 3. ปลาร้าโหน่งหรือปลาแดกโหน่งค่ะ ในคลิปนี้นะคะจะนำเสนอเป็นปลาร้าหอมหรือปลาแดกหอมค่ะ ซึ่งปลาร้าหอมหรือปลาแดกหอมนี้จะเป็นปลาร้าที่มีกลิ่นหอม กลิ่นไม่แรงมาก มีสีน้ำตาล ปลาที่ใช้ก็จะเป็นปลาที่มีขนาดกลาง ส่วนประกอบนะคะก็จะมีปลา เกลือ ข้าวคั่วหรือรำ ในอัตราส่วน 4 2 1 ตามลำดับค่ะ ซึ่งมีวิธีการหมักอยู่ที่ 6-10 เดือนค่ะ วิธีการทำมีดังนี้ค่ะสำหรับในคลิปนะคะ ก้อยจะใช้เป็นปลาทะเล ปลาที่หาซื้อได้ง่ายตามซูเปอร์ค่ะ เป็นปลาลดราคาด้วย ซื้อมาแล้วก็ทำเก็บไว้นานๆได้ค่ะ ขั้นแรกเราก็จะเอามาล้างทำความสะอาดให้ดีเลยนะคะ โดยตัดพวกกระดูกหรือว่าเงี่ยงปลาหรือว่าเกล็ดปลาเอาออกให้หมดนะคะ ให้สะอาด ล้างสัก 1-2 น้ำค่ะ แล้วก็ผึ่งสะเด็ดให้แห้งนะคะ หลังจากที่เราผึ่งปลาไว้ให้แห้งหมาดสะเด็ดน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำปลาเกลือข้าวคั่วหรือว่าลำนะคะ มาผสมกันในอัตราส่วน 4 2 1 ค่ะ
ใส่รำข้าวไปแล้ว แล้วก็รอรำข้าวมันดูดน้ำแล้วก็ค่อยคลุกเคล้าให้เข้ากันกับเนื้อปลาเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะหมักต่อในขวดโหลค่ะ ก่อนจะหมักก็จะเติมน้ำให้ท่วมปลาก่อนนะคะ เนี่ย โดยใช้น้ำเป็นน้ำอุ่นนะคะ น้ำอุ่นกับเกลือละลายนะคะ น้ำโต๊ะนะคะ เพื่อทำให้ปลาแล้วก็รำข้าวนะคะ แล้วก็เกลือทั้งหมดมันผสมกลมเกลียวกันนะคะ มันจะได้ไม่เน่าค่ะ แล้วก็คนอีกรอบนึงนะคะ คนอีกรอบนึง จากนั้นเดี๋ยวเราจะเอาทั้งหมดนะคะ ใส่ไปในภาชนะที่เราเตรียมไว้ ก็คือขวดนะคะ จะเป็นขวดแก้วขวดโหลหรือไหก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะ นี่ค่ะปลาร้าที่ก้อยทำนะคะ นี่ ใส่น้ำเกลือเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เราก็ใส่ในภาชนะเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็จะปิดฝานะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องปกติประมาณ 6 เดือนถึง 1 ปีนะคะ จนกว่าจะ หมักได้ที่นะคะ ตั้งแต่ 6 เดือนขึ้นไปก็สามารถกินได้นะคะ โอเค เดี๋ยวก็จะปิดฝาแล้วก็เก็บไว้นะ
สำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆที่ยังไม่เข้าใจมีคำถามเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ลงไปด้านล่างนะคะ เดี๋ยวก้อยจะพยายามตอบให้ครบทุกคำถามค่ะ หรือเพื่อนๆที่มีวิธีการอื่นที่ดีกว่า หรือว่าจะแนะนำเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ รวมถึงเข้าไปคุยกันได้ในกลุ่มค่ะ เป็นกลุ่มเปิดใน Facebook เป็นกลุ่มของแม่บ้านญี่ปุ่น แล้วก็คนไทยที่อยู่ต่างประเทศค่ะ รวมถึงกลุ่มปลูกผัก แล้วก็กลุ่มอื่นๆอีกมากมายนะคะ ใครสนใจก็เข้าไปร่วมกันไปจอยกันได้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามให้มาม๊าก้อยด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
อ๋อเกงกี่นอนอยู่ นอนรอเราหิวหรือยังหิวหรือเปล่า หิวยัง อดทนได้ไหมเนี่ย
อดทนได้
อดทนได้เอออยากกินของทอด อดทนได้ดูนอนนอนเล่นค่ะ
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะ